สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวโพสต์ลูกชายขี่รถครั้งแรกเจองูสีเผือกเลื้อยผ่านหน้าแห่ซื้อเลขทะเบียน ใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับวันที่หลายๆคนรอคอยการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 กันยายน 2563 ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อสุจิตราสุริเวชได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุข้อความว่าตามต่อทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ลูกชายคนโตขี่ครั้งแรกบอกเจองูเผือกมันวาวใหญ่และยาวมากเลื้อยผ่านหน้ารถรอบนั้นออก286ครั้ง2เจออีกสีดำเลื้อยผ่านอีกออก9798พอวันที่5กันยายนที่ผ่านมาเราไปไหว้ไอ้ไข่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยบูชาธูปหน้าวัดก่อนกลับก็เลยจุดขอที่ร้านพี่แกเลขที่เห็นดันตรงกับเลขมอเตอร์ไซค์อีก2ตัวท้ายและเราเพิ่งกลับมาถึงบ้านเมื่อคืนแฟนเลยออกไปรับลูกๆเอาปิกอัพไปพอจะกลับแฟนเราจะกลับอีกทางที่ลูกเคยเจองูสีเผือกครั้งนี้งูเหลือมใหญ่และยาวอยู่บนถนนเลยนอนเหยียดตรงพอขับไปใกล้ๆมันค่อยๆไปครั้งนี้เจอครบทุกคนพ่อแม่ลูกทุกทีลูกชายคนโตเจอเราก็ลืมถ่ายรูปคาคุยโทรศัพท์แล้วก็ตื่นเต้นมากถ้ามีโชคไอ้ไข่ให้อยากจัดงานบวชให้พี่ชายบวชมากแต่ขาดกำลังทรัพย์พ่อแม่แก่แล้วรอลูกชายคนเดียวสาธุสาธุสาธุตัวเลขทะเบียนที่ตรงกับเลขธูปนั้นก็คือ1กไก่ทพุเท่า7968ซึ่งตรงกับ2ตัวท้ายของเลขธูป268ส่วนเลขทะเบียนรถกระบะที่ขับไปเจองูคือ4กไก่ดอเด็ก5751ใครที่ชอบเลขดังกล่าวสามารถใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงได้เลยครับทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและซื้ออย่างมีสติขอให้ทุกท่านโชคดี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ